สวัสดีคนราศีพฤษภทุกคนด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกคนสำหรับทุกๆการ support ขอต้อนรับสู่ช่อง Messagetarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ หวังว่าคนราศีพฤษภจะมีความสุขกันทุกๆวันนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายนในเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เคลียร์พลังงานกันก่อน เกือบลืมเคลียร์พลังงาน มาดูกันสิ ปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครที่เพิ่งคบกับคนรักหรือเปล่า เหมือนกับคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นความเครียดหรือความคิดมากเกี่ยวกับคนที่ คุณรักก็ได้ หรืออยู่ในช่วงของการเยียวยาเพื่อให้กลับมารักตัวเอง หรือไม่ก็ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคนรัก สมมุติว่าคุณพลาดโอกาสในการ ทำงาน การเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณคิดไว้ว่า มันจะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงมากขึ้น แต่มันกลายเป็นว่าโอกาสนั้น คุณอาจจะได้ก็ได้นะ แต่ว่าคุณมีความเครียด ว่าคุณจะทำได้ไหม เช่น คุณได้เลื่อนขั้น มีคนสนับสนุนคุณในการให้ได้เลื่อนขั้น แต่คุณรู้สึกว่าความสามารถของคุณมันอาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์ หรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกอะค่ะ ว่าคุณพึงพอใจในตัวเองมากนัก เช่น ความรู้ฉันยังน้อยอยู่เลย ฉันจะทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่แบบได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องงานอย่างเดียวก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เก่งพอ ยังไม่มั่นคงพอ มันยังมีข้อด้อยอีก ที่คุณรู้สึกแบบนั้น แต่คุณอาจจะรู้สึกไปเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มุมมองของคุณที่คุณมองตัวเอง กับมุมมองของคนอื่นที่มองคุณอาจจะต่างกัน คราวนี้ตาดูเดอะสตาร์หน่อยสิ คุณมีความโดดเด่นมากๆ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคนราศีพฤษภ อยู่ก่อนหน้านี้หรือว่าตอนนี้ แต่คุณจงจำไว้เถอะค่ะว่าถ้าคุณต่อสู้อาจจะต่อสู้กับความคิดตัวเอง ต่อสู้กับคนอื่นๆก็ได้ ในสิ่งที่คุณยืนหยัดยืนยันเพื่อตัวของคุณเอง มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักตัวเองได้มากพอ คุณจะไม่โทษตัวเอง ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีจุดอ่อนเรื่องอะไร คุณจะไปเติมเต็มเรื่องนั้น ถ้าคุณเป็นแปดดาบ มันอาจจะหมายความว่าคุณอยู่กับปัจจุบันขณะค่อนข้างน้อย คุณดึงตัวเองกลับมาแล้วทำเหตุหรือว่าปัจจัยหรือว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้ณเวลานี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้ว แต่อย่าไปโทษตัวเองว่าฉันไม่ดีพอ ฉันทำไม่ได้หรือว่าใดๆ คุณก็แค่จะต้องทำมันให้มากขึ้นเท่านั้นเอง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ตารู้สึกว่าคุณค่อนข้างโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆ คุณอาจจะได้รับโอกาสบางอย่าง แต่คุณกลายเป็นว่าคุณคิดมากก็ได้ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ อันนี้ต้องบอกก่อน ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ การงาน การเงินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเลย คุณทำได้อยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้ว คุณเหมาะสมและคู่ควรนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณอาจจะแบบ ศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมอยู่ในตำแหน่งใหม่ ศึกษาบางเรื่องเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นคนที่รู้สึกว่าฉันคู่ควรก็ได้ แต่คุณคู่ควรกับทุกๆอย่างอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายนกันค่ะ มีอะไรบ้าง ตารู้สึกว่า มันจะมีเรื่องไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นการเดินทางไปไหน การย้ายงาน การไปเริ่มต้นอะไรที่ใหม่ เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง อาจจะได้รับโอกาสมาโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังเลย คุณเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากจะให้ครอบครัวมีความสุข อยากให้ครอบครัวมีเงินมากขึ้นกว่านี้ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นกว่านี้ สมมุติว่าถ้าคุณอยู่ในโหมดที่คุณไม่ได้พักเลย อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่บีบให้คุณได้พัก ถ้าคุณเหนื่อยมาตลอด แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันล้าไปหมด นะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสที่พักผ่อน เรื่องบางเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัวคือ The Tower มาดูสิ จะมีการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของเงิน เอาเป็นว่า กรณีแรก ถ้า มีคน มาให้คุณลงทุน อะไร เริ่มต้นลงทุนกันเถอะ เธอทำสิ่งนี้มันดีมากเลย มาหยิบยื่นเนี่ย มาหยิบยื่น บอกว่า เอ้ย มันก้าวหน้ามากเลย ชีวิตของคุณน่ะ อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ เดียวกัน ระวังด้วย อะไรที่ไม่มั่นใจ แต่มันมีคนเสนอหน้าเอามาให้เนี่ย <laughs> ระวังด้วย ไม่รู้ว่าใคร แต่มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าเงินจะมาหาคุณ คุณจะต้อง ขยัน คุณจะต้องทำงานหนักเท่านั้น แต่คุณอาจจะไปรู้อะไรมา หรือมีคนเนี่ยใกล้ตัวแนะนำ something บางอย่างเกิดขึ้น ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันได้เงินเร็วกว่านั้นนะ แล้วคุณก็ไปพลาดท่าเสีย รู้คนเหล่านี้ อันเนี้ยเตือนไว้ก่อนแล้ว นี่คือเดือน พฤษภา ระวังเรื่องของการที่เอาเงินเก็บ มาลงทุนกับอะไรที่ไม่รู้ หรืออีกเรื่องนึงถ้าไม่ได้แบบมีคนหวังเงินจากคุณหรือใดๆ มันอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวที่อาจจะต้อง เดินทาง ใช้เงินเพื่อการเดินทางหรือ คุณอาจจะย้ายงานนะคะ ยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะย้ายงานสมมติที่เก่าที่คุณอยู่อ่ะ มันได้เงินน้อยใช่ไหม แต่คุณจะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางเพิ่มขึ้น แต่มันไม่ได้เยอะอะไร แต่คุณได้เงินเดือน แล้วมีพอให้คุณได้เก็บ มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าได้ข่าวในเดือนมิถุนายนหรือมิถุนายน คุณไปเริ่มงานเลยก็ได้ ก็คือย้ายไปเลย อ่ะ คราวเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดมาก เพราะว่าสิ่งที่คุณจะไปทำ มันอาจจะทำในสายงานเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้มั่นใจในงานนี้ เพราะมันเป็นงานสายใหม่ หรือมันเป็นงานที่คุณไม่คุ้นเคย ให้คุณเพิ่มความรู้ระหว่างนี้ ให้คุณเพิ่มความรู้ นะคะ ให้เยอะๆ เท่าที่จะเป็นไปได้ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี ถ้าเป็นเรื่องงานนะ คือคุณไม่ได้แบบ เช่น อยู่ๆ ได้รับตำแหน่งเนี้ย อยู่ๆ ได้ไปที่เนี่ย แต่ไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะได้ แล้วกลายเป็นว่ายิ่งไม่คาดหวังอะ คุณก็จะยิ่งได้นะคะ คุณก็ไป คราวเนี้ย คุณอาจจะยังไม่ได้ไปเลยก็ได้ แต่คุณคิดไม่ดีไปก่อนว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้เหรอ ฉันจะอยู่ได้เหรอ ฉันจะโอเคไหมใดๆ อยู่กับปัจจุบันเยอะๆ เหมือนที่ตาบอกเมื่อกี้นะ คุณจะต้องมีหลักยึดก่อน เหมือน ถ้าคุณมีหลักยึดอะ เหมือนกับคุณมีครอบครัวที่เป็นเป้าหมายว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้ได้ เพื่อครอบครัวของฉัน นั่นหมายความว่าเรือของคุณน่ะ มี ต้นหนแล้ว มี GPS แล้วนะคะ มีเรื่องอะไรอีกจ๊ะ อย่าไปตัดสินตัวเอง เหนื่อยอะ ไม่ใช่เหนื่อยอ่านไพ่ แต่คนราศีพฤษภอะค่อนข้างเหนื่อย ในเดือน มิถุนายน อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจจบบางอย่างด้วย ขึ้นตรงไพ่10ถ้วย ตาจะไม่เน้นว่าเป็นเรื่องอะไร บางคนอาจจะมีการหย่าหรือเปล่า บางคนเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรด้วย คุณจะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่จะจบลงเกี่ยวกับเรื่องของความรักครอบครัวหรือว่าใดๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นการหย่าร้างก็ได้ มันอาจจะเป็นในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่คุณเข้าใจกันไม่มากพอแล้วคุณก็เคลียร์กันในเดือนมิถุนายน หรือถ้าใครอยู่ในกระบวนการชั้นศาลเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูบุตร เอกสารสิทธิ์เลี้ยงดูบุตร หรือว่าเอกสารใดๆเกี่ยวกับกฎหมาย ตารู้สึกว่า มันจะจบ แล้วมันจะให้คุณ balance ให้ดีที่สุด มันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นคนรักก็ได้นะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยเสียให้ใครสักคนไป แล้วมันเกี่ยวโยงกับครอบครัวคุณ มันจะจบแล้ว จัดสรรให้ดีถ้าเป็นเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องใดๆ คุณจะได้รับสิ่งเนี้ย แต่มันอาจจะได้รับในมุมมองที่แบบคุณรู้สึกว่ามันน้อยเกินไป คุณได้ก็คือดีแล้วค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่มากหรือว่าน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องการหย่าร้างอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับกฎหมาย มันก็จะจบลงในเดือนมิถุนายน หรือมันอาจจะมีข้อความอะไรบางอย่างที่คุณได้รับข่าวในเดือนมิถุนายนก็ได้เช่นกัน มันจะจบแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมีการทะเลาะกับใครบางคนน่ะ หรือมีปากเสียงกับเขา หรือคุณจะต้องสู้ให้ได้รับสิทธิ์อะไรบางอย่าง สู้เพื่อให้ได้อะไรบางอย่างกลับคืนมา เช่น คุณโดนเอาเปรียบ บางเรื่องอยู่ตลอด แล้วคุณจะต้องเอาคืนมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จงมุ่งมั่นและทำให้ได้ ต้องสู้ให้สุด คราวนี้มองเห็นว่าถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อย อาจจะเหนื่อยกับความรัก อาจจะเหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่างในเดือนมิถุนายน แต่สุดท้ายคุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะได้เป็นอิสระ ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการบางอย่าง แล้วก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง อะไรที่สับสนวุ่นวายใจอยู่ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เรามาดูลงลึกกันหน่อย เรื่องของการงาน คนราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไรคะเป็นเรื่องงานก็ได้นะเนี่ย ถ้าคุณไม่ไหวกับงานที่เก่า คุณจะได้จบงานที่เก่าไปเริ่มงานที่ใหม่ ถ้าคุณยังอยู่ในงานที่เก่าอยู่ อะไรที่มันรู้สึกไม่มั่นคง หรือว่ามัน ไม่เท่าเทียม มันจะจบลง แล้วคุณจะโอเคมากขึ้น นะคะ balance energy หรือพลังงานของตัวเองให้ดี แล้วชีวิตของคุณจะดีในทุกๆด้าน ไม่มีอะไรที่คุณผ่านไปไม่ได้ ถ้าคุณจะออกจากงานคุณจะได้ออก ถ้าคุณจะอยากย้ายงานคุณก็จะได้ย้ายนะคะ คุณเก่งมากพอและคุณคู่ควร เรื่องของความรัก จะมีการเลื่อนระดับ มีการติดต่อสื่อสาร มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อาจจะมีการย้าย มันมีเด็กๆขึ้นมาเยอะ สิ่งที่คุณอดทนอยู่อะ ไม่รู้แหละ มันจะเป็นในแง่ดี คุณจะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร อะไรที่มันอยู่ในใจแล้วคุณรู้สึกผิดหวัง คุณจะได้เคลียร์ออกไป จะได้พูดออกมาอย่างซื่อสัตย์ ถ้ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณได้เยียวยากับความรัก ในมุมมองที่ไม่ดี คุณจะได้เยียวยา ถ้าคุณจะต้องออกมาจากความรักที่ไม่ดี คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอยู่ไม่ได้ คุณอยู่ได้อยู่แล้ว คุณ มีศักยภาพมากพอ ถ้าคุณ คิดว่าคุณทำเพื่อครอบครัว คุณต้องคิดถึงตัวเองเยอะๆนะคะ เอาความสุขของตัวเองมาเป็นอันดับแรกก่อนได้ ทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้ รักตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วคุณจะชัดเจนกับความรู้สึกนี้มากพอ คราวนี้เมื่อกี้ดูความรักเป็นภาพรวมๆเนาะ แต่ไม่ได้ดูว่ามีคู่ไม่มีคู่ หรือว่าโสดหรือว่าอะไร มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความรักของคุณ แต่สุดท้ายมันจะผ่านไปได้นะคะ มาดูเรื่องของการเงินกันหน่อย อาจจะต้องมีเงิน ใช้ในการเดินทาง หรือว่าการเยียวยา หรือการไปหาใครสักคนหนึ่ง มันอาจจะมี ความเจ็บปวด ความผิดหวังบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณก็อาจจะได้ใช้เงิน ไปกับสิ่งเหล่านั้น หรือระวังเรื่องของการใช้เงินที่ตาบอกไปก่อนหน้านี้ ว่า คนที่หวังผลประโยชน์จากคุณใดๆ นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคู่ด้วย ถ้าการเงินของคุณน่ะ มีอยู่ใน เช่น อยู่บัญชีเดียวกัน หรือว่าใดๆ อาจจะมีการจัดการในเรื่องบัญชีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะคะ ในเดือนมิถุนายน หรือว่ามีการพูดคุยกัน เกี่ยวกับเงินให้มันลงตัวมากขึ้น เห็นไพ่บุคคลขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะมีการ ไปหาบุคคลเหล่านี้ไปหาเพื่อน เพื่อที่จะทำให้ คุณดีขึ้นก็ได้ สำหรับบางคนที่อาจจะมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง เพื่อนๆของคุณที่ไม่ตัดสินคุณ หรือว่าธรรมะ หรือว่าบทสวดมนต์ หรือว่าการนั่งสมาธิจะช่วยคุณได้ ขอดูเรื่องของบทสรุปค่ะ คนราศีพฤษภ รักตัวเองอะ คำว่ารักตัวเองมันหมายความว่าคุณให้เกียรติตัวเองไหม คุณกล้าปฏิเสธคนอื่นไหม คุณเติมตัวเองได้เต็มหรือยัง คุณค่าของคุณ คุณอยู่คนเดียวได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ บทสรุปก็คือว่ามันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของคนราศีพฤษภบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก ตำแหน่งงาน เกี่ยวกับเรื่องของเงิน หรือคุณกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่มันถูกต้อง นะคะ ที่มันถูกต้องในชีวิต ที่มันดี เหมือนกับถ้าคุณอยู่ไม่ถูกทาง ถ้าคุณไม่ชัดเจนมาตลอด สิ่งที่มันไม่ถูกทางอ่ะ มันจะจบแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดี ที่ไม่คู่ควรกับคุณ ปล่อยให้มันจบไป ขอไพ่แนะนำคนราศีพฤษภหน่อยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ คุณมีคนที่อยู่ใกล้ๆคุณที่จะมอบการเยียวยาให้กับคุณ ได้ ใจดีกับตัวเองหน่อย บางสิ่งบางอย่างจะกลับคืนมาอาจจะเป็นความมั่นคงหรือคู่ จริงๆของคุณที่คุณสมควรได้รับ แต่ว่าระหว่างนี้ให้เยียวยาตัวเองก่อน ถ้าคุณยังมี ความทรงจำที่ไม่ดี เกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ทั้งหมด เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง คิดถึงตัวเองก่อนบ้าง คนราศีพฤษภนะ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัว คราวนี้ไพ่พี่อากิอยากแนะนำว่าอะไร คุณอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คุณคือนักล่า เพราะฉะนั้นคุณโชคดีเห็นไหมพระพิฆเนศออกมา คุณโชคดีได้มากกว่านี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องที่คุณเจอมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอ เพื่อให้คุณเจอในสิ่งที่มันดีกว่า ถ้าคุณเจอกับเรื่องที่ไม่ดี สิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่ ถ้าคุณเจอกับเรื่องที่ดี มันก็จะดียิ่งขึ้นไป ไพ่แนะนำก็คือว่า หยุดไล่ล่า อยู่นิ่งๆ ดูบ้าง ถ้าคุณจะไล่ล่าความสำเร็จ ไล่ล่าใดๆ สิ่งเหล่านั้นมันจะหนีคุณ คุณแค่ต้องอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าหาคุณเอง อยู่นิ่งๆ ไม่คาดหวัง ไม่ต้องคิดเยอะ ให้มันเป็นไปตามไทม์ไลน์ คุณโชคดีอยู่แล้ว คุณจะต้อง activate ความโชคดีในตัวของคุณออกมา ใช้ใจเดินทางให้เยอะกว่า หัวนะคะ แล้วก็องค์พ่อออกมาบอกว่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เลยอะ เขาดูคุณอยู่นะ เขาปกป้องดูแลคุณอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อย่าดื้อ <laughs> สำหรับคนราศีพฤษภนะคะ ใช้ไพ่องค์พ่อ ไพ่องค์พ่อก็ออกมา ขอบคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ Heaing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ